สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะกับคุณหมอแข็งแรงค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะคะจะพามารู้จักกับอาจารย์นะคะ ที่เป็นทางผู้อยู่เบื้องหน้าและก็เบื้องหลัง การดูแลผู้ป่วยในช่วงโควิดที่ผ่านมา อาจารย์ถือว่าเป็นกำลังสำคัญทีเดียวค่ะ แล้วอาจารย์ยังเป็นผู้ที่เล่นกีฬาได้ถ้วยรางวัลในการวิ่งเยอะมากมายเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จันติ๋มครับ พันเอกครรชิต ปิยเวชวิรัตน์นะครับ เป็นอายุรแพทย์โรคปอด และเวชบำบัดวิกฤต โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ
ค่ะ วันนี้จะมาให้อาจารย์ช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งปอดค่ะอาจารย์ สาเหตุของมะเร็งปอดในผู้ชายกับผู้หญิงเกิดจากอะไรบ้างคะ
ครับ สาเหตุของมะเร็งปอดทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเหมือนเหมือนกันนะครับ อ่า ก็คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากการสูบบุหรี่ครับ ส่วนสาเหตุอื่นๆในคนที่ไม่สูบบุหรี่และเป็นมะเร็งปอดก็ไม่ได้สูบเอง แต่ว่าสูดเอาควันของคนที่เขาสูบบุหรี่ที่อยู่ใกล้เคียง หรือที่เราเรียกว่าเป็นการสูบบุหรี่มือสอง หรือ second hand smoker เนี่ยครับ ก็เป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น อ่า มลพิษทางอากาศนะฮะ พวก อ่า พี เอ็ม ต่างๆ พวก อ่า การสูดเอาสารระเหยเข้าไปในปอด หรือว่าการทำงานอาชีพบางอย่างที่ไปสัมผัสกับฝุ่นของผลึกนะฮะ เช่นซิลิก้าหรือแอสเบสทอส พวกนี้ครับ ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดได้ครับ
ค่ะ งั้นแสดงว่ามะเร็งปอดก็มีหลายสาเหตุใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ทุกปัจจัยเนี่ยคือเป็นสาเหตุจากการที่เราสูดเอาเข้าไปในปอดครับ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เราใส่แมสกันก็ถือว่าเป็นการป้องกันที่ดีอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่า อาจจะไม่เชิง เพราะว่าแมสที่เราใช้มันมีหลายรูปแบบนะครับ
อ๋อ
ฝุ่นที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดเนี่ยมักจะเป็นฝุ่นที่มีขนาดเล็กครับถ้าเกิดว่าเราใช้แมสทั่วๆไปไม่สามารถที่จะป้องกันฝุ่นพวกนั้นได้
อืม
ถ้าจะใช้ต้องใช้เป็นแมสที่เป็น เอ็น เก้าสิบห้า
อา
เพราะฉะนั้นในคนที่ อ่า ทำงานที่ต้องสัมผัสกับฝุ่นพวกนั้นเป็นประจำทุกๆวันเนี่ยครับ ก็จะต้องทำการป้องกันโดยการใช้แมสที่เหมาะสมที่สามารถป้องกันฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กได้ครับ
แต่อย่างที่แน่ๆเราก็ไม่นั่งเข้าใกล้คนที่สูบบุหรี่นะคะ <laughs> ค่ะ
ใช่ครับครับ
แล้วอาการล่ะคะอาจารย์ อาการของมะเร็งปอดเป็นยังไงบ้างอะคะ
คือขึ้นอยู่กับ อ่า ระยะที่เป็นนะครับ ในระยะต้นระยะหนึ่งระยะสองเนี่ยอาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้นะครับ
อืม
ส่วนอาการที่เกิดจากตัวมะเร็งปอดเองเนี่ยแบ่งไปได้สองอย่าง อันที่หนึ่งคืออาการที่เกิดจากตัวก้อนนะครับ อ่า ที่เราเจอได้บ่อยๆก็คืออาการไอนะครับ
อืม อา
ไอเรื้อรัง ไอมาหลายๆเดือน ตอนแรกคิดว่าเป็นหวัด
อืม
ส่วนใหญ่เป็นหวัดเนี่ย สามวันห้าวันควรจะต้องหาย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีอาการไอเรื้อรังไอมาเป็นเดือน อันนี้ต้องระวังแล้ว โดยเฉพาะถ้าใน ในท่านที่ มีความเสี่ยงสูง เช่นมีปัจจัยทางกรรมพันธุ์ที่เป็นมะเร็งในครอบครัว หรือว่าสูบบุหรี่นะครับ พวกนี้ต้องระวังแล้วถ้ามีอาการไอเรื้อรังต้องสงสัยแล้วว่าเราเป็นมะเร็งปอดหรือเปล่า
อา
นะครับ ในบางรายอาจจะมีอาการไอเป็นเลือด
อืม
นะครับ ไอเป็นเลือด ถ้าไอเป็นเลือดเป็นเส้นๆ พวกนั้นอาจจะยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ถ้าไอเป็นเลือดออกมาเป็นคำๆเลย
อืม
อันนี้ก็ต้องระวังเอาไว้นะฮะ อาการอื่นๆที่อาจจะพบได้ก็คือพบได้ในคนที่เป็นมะเร็งทั่วๆไปก็คือผอมลงน้ำหนักลดนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีน้ำหนักลดอย่างผิดปกติ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจลด นี้ก็ต้องระวังสงสัยไว้แล้วว่าจะมีโอกาสเป็นโรคมะเร็งนะครับ
อืม
ครับ
ก็ให้สงสัยเลยว่าอาจจะมีโรคร้ายแรงซ่อนเร้นอยู่ข้างในใช่ไหมคะที่มาพบแพทย์นะคะเพื่อทำการตรวจวินิจฉัยแล้วก็รักษาใช่ไหมคะอาจารย์เราวินิจฉัยมะเร็งปอดกันยังไงอะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ก็การวินิจฉัยมะเร็งปอด ขั้นต้นเนี่ยก็คือดูก่อนว่าในปอดเนี่ยมีจุดหรือมีก้อนขึ้นมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็ทำการตรวจจุดหรือก้อนนั้นว่ามันเป็นเซลล์มะเร็ง
อืม
อันนี้ก็คือเป็นการวินิจฉัยมะเร็งปอดนะ ทีนี้การทำเอ็กซเรย์ทั่วไปเนี่ย
อืม
จะเจอจุดหรือก้อนนั้นจะต้องมีขนาดที่ใหญ่สักนิดนึง เช่นอาจจะต้องเกินหนึ่งเซนขึ้นไปถึงจะเห็นได้นะฮะ
อืม
ในคนที่มีความเสี่ยงสูง เช่นคนที่สูบบุหรี่เยอะ
สูบบุหรี่
นะครับ อาจจะต้องทำการตรวจโดยการใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ปริมาณรังสีน้อยนะฮะ หรือที่เขาเรียกเป็น low dose screening ซี ที นะครับ เพื่อที่จะทำให้สามารถที่จะเจอมะเร็งปอดได้ตั้งแต่ระยะต้นๆนะครับ
อืม
เมื่อเจอจุดหรือเจอก้อนนั้นแล้วเนี่ย เราก็เอาจุดหรือก้อนนั้นมาตรวจโดยการวิธีการต่างๆ เช่น
อืม
การส่องกล้องเข้าไปในปอดแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อออกมาตรวจนะครับ
อา
หรือถ้าเกิดว่าก้อนนั้นอยู่ชิดกับชายปอด อาจจะใช้เป็นวิธีการผ่าตัดส่องกล้องจากทางหน้าอกก็ได้ครับ
อาแต่ว่าในกรณีที่เรายังไม่มีอาการและต้องการที่จะตรวจสุขภาพตัวเองเราก็สามารถที่จะเอกซเรย์ปอดเบื้องต้นดูได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
เราจะมีวิธีป้องกันหรือว่าลดความเสี่ยงกับมะเร็งปอดยังไงบ้างดีคะอาจารย์
ครับ ก็อย่างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่ว่าปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดของการเกิดมะเร็งปอดก็คือการสูบบุหรี่ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยในคนที่สูบบุหรี่ก็หยุดสูบบุหรี่
หยุดสูบบุหรี่
นะครับ หยุดเด็ดขาดไม่มีการแบบลดลงหน่อยลดลงก่อนนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าในคนที่สูบบุหรี่มาแล้วหยุดสูบบุหรี่นาน เช่นนานเกินสิบปีขึ้นไป ความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งปอดก็อาจจะใกล้เคียงกับคนที่ไม่สูบบุหรี่เลย
เยี่ยม
นะครับ ส่วนในคนที่ไม่สูบบุหรี่แต่ว่ามีความเสี่ยงจากการประกอบอาชีพก็ต้องป้องกันอย่างที่เรียนให้ทราบตอนต้น ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเกิดจากการสูดเอามลพิษต่างๆ เช่นฝุ่นควันเข้าไปในปอด ก็ต้องป้องกันโดยการใส่แมสนะฮะที่เหมาะสมในการประกอบอาชีพแต่ละชนิดครับ
แล้วในเรื่องของเอ่อบุหรี่ไฟฟ้าล่ะคะอาจารย์อาจารย์มีความเห็นว่ายังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายๆท่าน หันไปสูบบุหรี่ไฟฟ้า เพราะด้วยความที่คิดว่าน่าจะมีผลเสียต่อร่างกายน้อยกว่า หรือไม่มีผลเสียต่อร่างกายเหมือนการสูบบุหรี่ปกตินะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนักนะครับ อันตรายจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังพบได้ที่ในปริมาณที่เยอะพอสมควร หรืออาจจะแทบไม่ไม่แตกต่างจากการสูบบุหรี่ทั่วไปเลยนะฮะ เช่นการที่ทำให้เกิดโรคถุงลมโป่งพอง
อืม
การที่ทำให้เกิดจากปอดอักเสบจากตัวสารเคมีในน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้าเอง พวกนี้ก็กระตุ้นให้เกิดปอดอักเสบ ในหลายๆรายมีอาการหนักถึงขั้นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ ก็จะเห็นมีรายงานข่าวจากทางสหรัฐอเมริกาเมื่อปีก่อนนะในเมื่อเมื่อปีที่แล้วที่มีเด็กวัยรุ่นในในโรงเรียนสูบบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็มีปอดอักเสบกันมาเกือบเป็นสิบคนนะฮะ
เพราะฉะนั้นความเชื่อที่ว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยนี่อันนี้ไม่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นเออ
ครับแล้วการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยยังเป็นการเพิ่มนักสูบหน้าใหม่เขาเรียกว่าเป็นนักสูบหน้าใหม่วัยรุ่นหันมาสูบบุหรี่เยอะขึ้น
อืม
แล้วพอผ่านไปเวลาผ่านไปสักหลายๆปีเด็กวัยรุ่นเหล่านี้ก็หันมาสูบบุหรี่ปกติแทนนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็อย่าไปทดลองนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีใครบอกว่ามันดีกว่าจริงๆก็คือไม่ดีกว่านะคะ แถมยังมีโทษพอๆกันด้วยนะคะ
ครับ
แล้วในยุคโควิดคนที่เป็นมะเร็ง เอ่อ ปอดอยู่เนี่ย เราจะต้องดูแลตัวเองยังไงอะคะ
ครับมะเร็งปอดเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้การป่วยเป็นโรคโควิดมีความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้สูง ก็คืออยู่ในกลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับอ่าก็คือมะเร็งทุกชนิดนะนะฮะโดยเฉพาะมะเร็งปอด เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยมักจะมีโรคปอดที่เกิดจากการสูบบุหรี่ร่วมด้วย ก็คือตัวโรคถุงลมโป่งนะฮะเพราะฉะนั้นในลำพังโรคถุงลมโป่งเอง คนไข้ก็อาจจะมีอาการเหนื่อย มีออกซิเจนต่ำกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว เมื่อมาป่วยด้วยโควิด แล้วโควิดลงปอดเกิดเป็นปอดอักเสบจากตัวเชื้อโควิดเนี่ยอาการก็จะหนักขึ้นกว่าคนทั่วไปทำให้คนไข้กลุ่มนี้มีความจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเยอะขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูงขึ้น เพราะฉะนั้นการป้องกันก็คือการป้องกันโรคโควิดเหมือนคนทั่วไปแหละนะฮะก็คือถ้าเกิดว่ายังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ควรจะต้องฉีดวัคซีนรวมทั้งวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับ แล้วก็มาตรการอื่นๆ การ distancing เว้นระยะห่างนะครับ การสวมแมส การล้างมือก่อนที่สัมผัสบริเวณใบหน้า หรือว่าก่อนรับประทานอาหารนะครับ พวกนี้เป็นเป็นการป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นในคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งหรือโรคมะเร็งปอด ก็ควรจะต้องเคร่งครัดในมาตรการต่างๆเหล่านี้ครับ
คนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยมีวิธีการรักษาแบบไหนได้บ้างอะคะ
ก็การรักษามะเร็งปอดก็ขึ้นอยู่กับระยะเช่นเดิมนะครับ ในระยะต้นๆการรักษาหลักคือการผ่าตัดนะครับ ระยะที่หนึ่งระยะที่สองการผ่าตัดเนี่ยอาจจะทำให้มะเร็งนั้นหายขาดได้นะครับ ในคนไข้ที่เป็นระยะค่อนข้าง advanced หรือระยะที่มากแล้วระยะสาม
อืม อา
ระยะ สี่ นอกจากการผ่าตัดแล้วเนี่ยอาจจะจำเป็นที่จะต้องให้ยาเคมีบำบัดหรือ chemotherapy
อืม
นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะบอกว่าระยะ สี่ เนี่ยอาจจะแทบจะไม่มีทางรักษา แต่เนื่องจากว่าวิวัฒนาการการรักษาในปัจจุบันค่อนข้างไปไกลมากขึ้นนะฮะมียากลุ่มที่รักษามะเร็งในหลายๆระบบเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็นยามุ่งเป้านะฮะยามุ่งเป้าเนี่ยมันจะไปออกฤทธิ์ที่เซลล์มะเร็งโดยตรงทำให้ผลข้างเคียงของการให้เคมีบำบัดลดลง
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้คนไข้ที่เป็นมะเร็งในระยะที่ค่อนข้างมากแล้วระยะ สาม หรือระยะ สี่ เนี่ยสามารถที่จะควบคุมโรคได้ดีขึ้นมีอายุยืนยาวได้ขึ้นมากกว่าเดิม
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นโดยโดยสรุปแล้วเนี่ยการรักษามะเร็งก็แบ่งออกเป็นการผ่าตัดหรือการฉายแสงนะครับการให้ยาเคมีบำบัดในคนไข้ที่เป็นมากระยะ
อา
สาม หรือระยะ สี่ แล้วก็การให้ยามุ่งเป้านะครับ
อืม
ในคนไข้ที่มีผลชิ้นเนื้อเป็นผลชิ้นเนื้อที่ตอบสนองต่อยากลุ่มนี้ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์มาก ๆ เลยนะคะ กับความรู้ที่ได้มาให้กับลูกศิษย์
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นดีที่สุดเราก็จะเน้นเรื่องของการป้องกันการเป็นมะเร็งปอดนะคะ
ครับ
ลดปัจจัยเสี่ยงถือว่ามีความสำคัญมากนะคะ เลิกสูบบุหรี่ดีต่อใจ ใจเราเอง ใจของคนรอบข้าง รวมถึงสุขภาพในอนาคตด้วยนะคะ บางทีความสุขของเราก็คือการมีสุขภาพที่ดีนี่เองนะคะ
ครับอยู่กับคนในครอบครัวไปนานๆนะครับ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญอีกอย่างก็คือการออกกำลังนะครับ
ใช่ออกกำลังกาย อย่างอาจารย์ก็ออกกำลังกายแข็งแรงมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณอาจารย์มาก ๆ เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับอาจารย์ติ๋มสวัสดีครับครับ
<chuckles> สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ได้นะคะที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ แล้วพบกันครั้งหน้านะคะ กับคุณหมอแข็งแรงนะคะ แข็งแรงไปด้วยกัน <chuckles>